รายงานสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 พื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร สรุปผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 กิจกรรมที่ 1 การพัฒนาและยกระดับชุมชน ตามเกณฑ์ CBT รางวัลระดับประเทศ รางวัลนานาชาติ วันที่ 25 ธันวาคม 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มอบเกียรติบัตรรางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน CBT Thailand Standard 2024 ระดับดีเยี่ยม ให้แก่ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนครชุม ณ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 16 มกราคม 2568 จัดประชุมบูรณาการภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาการท่องเที่ยว โดยชุมชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 17 มกราคม 2568 จัดประชุมบูรณาการภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว ชุมชนนครชุม เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาการท่องเที่ยว ณ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนครชุม วันที่ 18 มกราคม 2568 จัดประชุมบูรณาการภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว ชุมชนไตรตรึง เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาการท่องเที่ยว ณ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนไตรตรึง วันที่ 19 มกราคม 2568 จัดประชุมบูรณาการภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว ชุมชนหนองปลิง เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาการท่องเที่ยว ณ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหนองปลิง วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 จัดกิจกรรมยกระดับชุมชนเป้าหมายใหม่ พื้นที่ชุมชนท่องเที่ยวชากังราว ตามเกณฑ์มาตรฐาน CBT Thailand ณ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 จัดกิจกรรมยกระดับชุมชนเป้าหมาย พื้นที่ชุมชนไตรตรึง ตามเกณฑ์มาตรฐาน CBT Thailand ณ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนไตรตรึง คะแนนเพิ่มขึ้น 93% วันที่ 1 สิงหาคม 2568 จัดกิจกรรมยกระดับชุมชนเป้าหมาย พื้นที่ชุมชนหนองปลิง ตามเกณฑ์มาตรฐาน CBT Thailand ณ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหนองปลิง คะแนนเพิ่มขึ้น 94% วันที่ 5 สิงหาคม 2568 เข้าร่วมการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี พศ 2568 ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร กิจกรรมที่ 2 การยกระดับทุนทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ วันที่ 22 สิงหาคม 2568 กิจกรรมย้อนรอยเสด็จประพาสต้น พระพุทธเจ้าหลวง ณ เมืองไตรตรึง ณ วัดวังพระธาตุ หมู่ที่ 4 ตำบลไตรตรึง อำเภอเมืองกำแพงเพชร กิจกรรมที่ 3 การยกระดับผู้ประกอบการและชุมชนที่ได้รับมาตรฐานให้สู่ตลาดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน วันที่ 13 มกราคม 2568 จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 11-22 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์ ด้านอาหาร ทุนทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ ในงานประเพณีนบพระเล่นเพลง และงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์ เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ และเส้นทางท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร ผ่านรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ ณ ชุมชนหนองปลิง วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 จัดกิจกรรมรับรองคณะสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ 17 จังหวัด ณ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนไตรตรึง และชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหนองปลิง จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 8 สิงหาคม 2568 จัดกิจกรรมรับรองผู้เข้าร่วมงานประชุมหารือแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยว โดยชุมชนนครชุม และตลาดย้อนยุคนครชุม ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลนครชุม ตำบลนครชุม อำเภอเมืองกำแพงเพชร กิจกรรมที่ 4 การสร้างนักพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์ วันที่ 25 เมษายน 2568 จัดอบรมเชิงปฏิบัติการนักพัฒนาการท่องเที่ยว เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Community Based Tourism for All กิจกรรมที่ 5 การจัดองค์ความรู้ เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่พิเศษ วันที่ 1-2 กรกฎาคม 2568 จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวด้วย Innovation AI วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 กิจกรรมสร้างนักพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนในพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพื่อสนับสนุนแพลตฟอร์ม Smart CBT ประจำปี 2568 แผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พศ 2569 โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน เป้าหมายการดำเนินงานขับเคลื่อนชุมชนต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พศ 2569 1. จำนวนนักท่องเที่ยว ชุมชนเป้าหมาย จำนวน 3 ชุมชน เพิ่มขึ้นร้อยละ 3%จากปีฐาน 2568 2. จำนวนรายได้ ชุมชนเป้าหมาย จำนวน 3 ชุมชน เพิ่มขึ้นร้อยละ 3%จากปีฐาน 2568 3. ผ่านเกณฑ์ CBT Thailand ต่ออายุ 4. รางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย กินนรี 5. รางวัล Scout International จัดกิจกรรม 3 กิจกรรม 1. กิจกรรมการพัฒนาและยกระดับชุมชน ตามเกณฑ์มาตรฐาน CBT Thailand 2. กิจกรรมยกระดับการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์ สู่ตลาดมูลค่าสูง 3. กิจกรรมการลดการปลดปล่อยคาร์บอนในกิจกรรมท่องเที่ยว